ตอนแรกเดินพอออกจากบ้านไปเอ้า เห็นอยู่ในทีวีอยู่วันนี้คือมาอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยประกวด ชิงช้าสวรรค์มาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอุ้ยติดตามอุ้ยเก่งมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเขาทำท่านะ
ถิ่นพงไพ่เขาท่องไปทุกเขตคานักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มเป็น บุญ แผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี
และโรงเรียนที่ได้เป็น Champ of the Champ ได้แก่จานกร้องครับ
Of the Champ ปีที่2นะคะได้แก่โรงเรียนจานกร้องค่ะ
Champ of the Champ ปีที่3ทุ่งเสลี่ยม
Champ of the Champ ปีที่4นะคะก็คือโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยค่ะ
Champ of the Champ ปีที่5อุตรดิตถ์